EFM on T V.
ตู่เคลียร์วาวายินดีร่วมงานหากปรับนิสัยดีขึ้น มาร์กี้ลั่น หมดลุ้นคบบอย แฮปปี้สนิทแบบพี่น้อง กระต่ายงงข่าวลือ วีโผล่ไปช่วยล้างรถที่คอนโด พิษควงเอมี่เที่ยวญี่ปุ่น ยันเป็นเพื่อนกันไม่คิดจีบ อ้ำรับมีปัญหากับนัทโต้นัวเนียเบลล่าในผับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับเราสองคนฮะผมอ๋องเขมราชสุนทรนนท์ครับ
และดาดาวรินดาดำรงผลนะคะ วันนี้ได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วค่ะกับ EFM on ที วี นะคะ
ใช่แล้วครับหนึ่งชั่วโมงเต็มบอกเลยมีแต่ความแซ่บเกิดขึ้น
จริงแซ่บเวอร์
เรื่องไหนที่คุณอยากรู้นี่นะจ๊ะลองไปโพสต์ถามใน Facebook เราได้
ค่ะ
เราก็จะเก็บมาแล้วเราก็จะเอ่อเปิดเผยด้วยว่าใครถาม
ใช่ ไปกดไลค์กันซะนะคะสำหรับเอ่อ Facebook ด้วยบ้าเหรอใครจะมาเปิดเผย
ใช่แล้ว ก็นั่นน่ะสิ
ไปกดไลค์กันกับ EFM on ที วี รวมถึง Instagram เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมไป follow กันนะคะ เพราะว่าแต่ละวินาทีนะ เราอัปเดตกันแบบสดๆเลย
วินาทีต่อวินาที
ใช่ ทุกครั้งที่นักข่าวเราออกไปทำข่าวใช่ไหมคะไปสัมภาษณ์ปุ๊บ
ครับ
เราก็เก็บมารายงานทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไป follow กันได้นะคะที่ EFM on ที วี ค่ะใน Instagram
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะก่อนจะไปอัปเดตข่าวกันตอนนี้มีหนึ่งรายการอยากฝากไว้ด้วยนะครับรายการไทยฮีโร่ดรีมทีมตบท้าฝันครับเป็นซีรีส์เรียลิตี้รูปแบบใหม่เลยนะครับของเหล่าฮีโร่สาวนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนั่นเองนะครับที่ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้ชาวไทยทั้งประเทศได้ชื่นชมกันกับเรื่องราวทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังพี่ดารวมถึงจุดหักเหบนเส้นทางนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเมื่อผู้เล่นหลักเนี่ยใกล้ที่จะถึงวาระที่จะต้องวางมือแล้วพร้อมกับศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระดับโลกสามทัวร์นาเมนต์ที่เวียนมาบรรจบกันพอดิบพอดีเลยทำให้โค้ชออสนะฮะหรือว่าคุณเกียรติพงษ์ราชตะเกรียงไกรต้องเตรียมวางกลยุทธ์การสานต่อของทีมสายเลือดใหม่ที่จะก้าวเข้ามาท่ามกลางบทพิสูจน์ฝีมือที่ท้าทายศักดิ์ศรีนั่นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ร่วมติดตามและส่งแรงเชียร์ให้กับเหล่านักตบสาววอลเลย์บอลของเรานะคะ ทีมชาติไทยเนี่ยขึ้นสู่การเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียค่ะ ผ่านการสร้างสรรค์เรื่องราวของคุณแอนโสรยา นาคสุวรรณค่ะ เป็นผู้กำกับที่ฝากผลงานไว้กับภาพยนตร์เรียลิตี้เรื่อง Final Score จากค่าย จี ที เอช นั่นเองนะคะ ในรายการไทยฮีโร่ดรีมทีมตบท้าฝันเนี่ยนะคะ สามารถติดตามชมได้ทุกๆวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ตั้งแต่สิงหาคมไปถึงตุลาคมนี้นะคะ
ครับ
ก็เขาออกอากาศไปแล้วตั้งแต่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ใช่แล้วก็ติดตามมาได้ทางช่องวันนะครับหมายเลขสามสิบเอ็ดแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกล่องก็คือสี่สิบเอ็ด
ใช่แล้ว
นะครับอ่ะติดตามกันมาเริ่มกันที่ข่าวของเราดีกว่านะครับข่าวแรกของเราวันนี้นะฮะเป็นข่าวของคู่จิ้นขวัญใจมหาชน
ค่ะ อืม
เชียร์กันเหลือเกินนะครับอยากให้เป็นแฟนกันจริงๆเพราะว่าก็เห็นแบบสนิทสนมกุ๊กกิ๊กกันไปมาคุณบอยปกรณ์แล้วก็มาร์กี้นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยดูเหมือนแบบว่าโอ๊ย
ค่ะ
ทำไมดูหวานหวานล่ะอะไรยังไงความสัมพันธ์มีเปอร์เซ็นต์จะคืบหน้าไหมนะครับเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันด้วยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็โสดกันอยู่นะฮะแถมยังมีหมอดูออกมาทักหนุ่มบอยอีกว่าจะมีเนื้อคู่เนี่ยเป็นสาวแหม่มลูกครึ่งอย่างงี
อืม อุ๊ย ตา ก็ต้องละสิ
้ นั่นไงหลายคนก็เลยจับตาบอกว่าแหม่มที่ว่ามาร์กี้หรือเปล่านะจ๊ะงานนี้สาวมาร์กี้จะว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังกันและในวันที่
ยังไงล่ะ อืม
ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณบอยด้วยสาวมาร์กี้เนี่ยมีของขวัญ
ค่ะ
exclusive สุดเซอร์ไพรส์อะไรให้พี่ชายคนสนิทคนนี้บ้างเดี๋ยวต้องไปติดตามกันครับ
มาต่อที่ข่าวของนางแบบสาวหน้าหมวยหุ่นเป๊ะนะคะ นั่นคือหลินนั่นเองค่ะ ก็หลินนี่คือแฟนนี่ไงโทนี่รากแก่น
อ่ะถูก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 
อ่า ก็ที่เขามีเรื่องคาราคาซังกันตอนนู้นอะไรอย่างงี้นะ ความรักเนี่ย ตอนนี้กับโทนี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราต้องอัปเดตสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็
ครับ
หวานใจสุดหล่ออย่างโทนี่เนี่ยเพิ่งพาหลินเนี่ยไปไหว้คุณแม่บานเย็นรากแก่นมา
อืม
เมื่อวันแม่ที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องถามสักนิดนึงค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการแบบเขินๆเกรงๆบ้างหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าไปเจอแบบญาติผู้ใหญ่ฝั่งชาย
อืม ใช่ไหม
ก็เห็นฝ่ายชายพาไปเจอครอบครัวแบบนี้นะคะ ฝ่ายหญิงเนี่ยเคยพาหวานใจของตัวเองไปเจอครอบครัวของหลินบ้างหรือเปล่า
จ้ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้หลินเขามาตอบกันด้วยนะคะ
มาต่อที่หนึ่งข่าวครับของพระเอกคนนี้หนุ่มหน้ามนนะของวิกน้อยสีนะครับอย่างคุณเจมาที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าผ่านข่าวมาทุกรูปแบบแล้วล่าสุดมีอีกหนึ่งกระแสออกมาจะทำให้หนุ่มเจมานี่นะต้องออกมาชี้แจงเลยพี่ด้ามีคนเมากัน
ค่ะ อืม
ว่าเจมายี่สาวประเภทสอง
ตาย
ไม่ให้ร่วมงานไม่ให้เข้าใกล้รังเกียจรังเกียจอย่างนี้จะจริงหรือเปล่าเนี่ย
เหรอ <laughs>
ต้องไปถามกันแล้วถ้าจริง
ค่ะ
ยีเพราะอะไร
นั่นน่ะสิ
อ่าอย่างนี้รวมถึงมีคนมองว่าหนุ่มเจมาเนี่ยที่เป็นพระเอกหนึ่งในห้าจากละครดังสุภาพบุรุษจุฑาเทพเพื่อนๆมีกระแสแบบมีละครต่อเนื่องแต่หนุ่มเจมากลับดูเงียบปัสสาวะเลยอย่างกับป่าช้าไม่ดังเปรี้ยงป้างเท่าเพื่อนๆงานนี้เนี่ยเจ้าตัวจะว่าอย่างไรเดี๋ยวต้องให้ชี้แจง
ใช้คำว่าเงี่ยวฉี่ก็ได้ <laughs>
เงียบปัสสาวะเดี๋ยวไม่สุภาพ
อ่ะมาที่ต่ออีกหนึ่งสาวนะคะ นี่คือแพนเค้กนั่นเองค่ะ ก็ล่าสุดไปลันลาที่เมืองจีนมาหมาดๆเลยนะคะ ทริปนี้เนี่ยแพนเค้กดูจะ happy มาก เพราะว่าขยันอัพภาพ แล้วก็วิดีโอลง Instargam ทียิบเลยทีเดียว
ครับ
ทีนี้กลับมาถึงเมืองไทยทั้งทีเนี่ยก็ต้องขอถามถึงทริปนี้สักนิดหนึ่งนะคะว่า เอ๊ะบินไปลัดฟ้าถึงจีนแผ่นดินใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเป็นยังไงแววมาว่าสาวแพนเค้กของเรานะคะ บินไปถึงเมืองจีนเนี่ยก็มีแต่เหล่าแฟนคลับ
อืม
เหล่าพวกอาตี๋อาหมวยทั้งหลายเนี่ยนะคะมาต้อนรับกันเยอะมาก
เออ ครับ
แล้วก็มีการจัด meeting แบบเล็กๆให้กับแพนเค้กด้วย ได้แบบเหมือนเป็น exclusive อะแฟนคลับเฉพาะใกล้ชิดจริงๆเลย
น่ารักเนาะ
อะไรอย่างนี้ ซึ่งสาวแพนเค้กเองเนี่ยก็ถือว่าปลื้มปริ่มขนาดไหนนะคะ วันนี้เขามาตอบกันด้วย รวมถึงนี่ค่ะ ไม่ใช่แค่สาวแพนเค้กคนเดียวที่มีแฟนคลับ ล่าสุดสารวัตรหมี
อู้ตาย
ก็มีชาวจีนมาขอถ่ายรูปด้วยนะจ๊ะ
อันนา
อาส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะแพนเค้กจะรู้สึกไงบ้างที่แหมแฟนตัวเองก็มีแฟนคลับเป็นชาวจีนเหมือนกันนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปฟังจากปากของแพนเค้กกันค่ะ
รวมถึงอีกหนึ่งข่าวปิดท้ายกันครับ กับข่าวนี้เลย หลายต่อหลายคนก็สุดจะทนกับพฤติกรรมของนางเอกสาวอย่างวาวานิชารี งานนี้ครับเลยทำให้ผู้จัดคนเก่งจากละครอย่างค่ายเวฟมีเดีย คุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์ครับ จัดการเชือดนางเอกสาวแบบเด็ดขาด กับการปลดชื่อของสาววาวากลางอากาศจากละครเรื่องจุดนัดพบ และบ่วงอธิษฐาน กลายเป็นประเด็นใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวแล้วก็มีการออกมาเคลียร์อะไรกันไป งานนี้ครับจึงทำให้ผู้ใหญ่ในช่องเนี่ยต้องเรียกตัวนางเอกสาวเข้ามาชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวด้วย และด้านคุณตู่เองก็ได้มีโอกาสเคลียร์กับสาววาวาแบบตัวต่อตัวด้วยเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
จะมีการกลับมาร่วมงานกันอีกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามนะความจากปากของทายาทช่องสามคนนี้เลย พร้อมกับอาการนี่หลังจากที่ผ่าตัดหัวเข่ามาด้วย ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะทั้งหมดทั้งปวงเดี๋ยวให้พี่ตู่ช่วยกันตอบครับ
ค่ะ
ตอน ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็เนี่ยผ่ามาเดือนหนึ่งแล้ว ก็ยังบวมอยู่ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือคุณหมอก็ไม่ให้ทำอะไรเลย ล่าสุดเมื่อวานไปหาคุณหมอมา คุณหมอก็เริ่มให้ทำท่ากายภาพ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงมากขึ้น มันจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าต้องใช้เวลาแบบแล้วแต่คนนะ หก เดือนถึงปีหนึ่ง ก็หลังจากเคลียร์ก็สำหรับตู่ ตู่ก็จบแล้วนะ ก็คือเราก็ได้พูดคุยกันแล้ว แล้วก็เคลียร์สถานการณ์ทุกอย่าง คือก็เข้าใจตรงกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในวันที่เจอกันที่ช่องอะค่ะ เขาก็ขอ เขาก็ขอโทษ อืม เขาก็ขอโทษในสิ่งที่มันเกิดขึ้น อืม ตอนนี้ใจอย่างเดียวก็คืออยากให้น้องคิดได้จากสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ปรับปรุงตัว คนที่เข้าวงการก็เด็กลงเด็กลงอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็เป็นความประมาท หรือความคิดไม่ถึง หรือด้วยความแบบอ่อนประสบการณ์อะ มันก็ทำให้มีนักแสดงที่มีพฤติกรรมแบบนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ทางที่ปักกิ่งเนี่ยค่ะผู้บริหารเขาชอบตุ๊กตาหมีอยู่แล้ว แล้วก็มาเห็นว่าของเรา Teddy House เนี่ยค่อนข้างมีหลายสาขามาก มีตุ๊กตาหมีหลากหลายรูปแบบอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยสนใจก็เลยอยากจะไปเอ่อเปิดที่นู่นด้วย ก็เป็นการต่อยอดของเราด้วยเหมือนกันที่ที่ปักกิ่งพอเขารู้ว่าเราจะไปเขาก็เตรียมทีมมามาจากไต้หวันจากจีนหลาย ๆ เมืองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มารอรับที่สนามบินกันตื่นเต้นเหมือนกันไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้ที่บ้านเราเลย แล้วก็จะมีป้ายไฟมีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ก็ตื่นเต้นดีเขาก็เขาก็ตั้งใจที่จะมาเจอกันอะไรเงี้ยค่อนข้างน่ารักแล้วก็ให้เกียรติกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแค่ไหนคือแค่นั้น เราก็จัด meet and greet ให้เขาเหมือนเป็นการขอบคุณด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตั้งใจไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็คงกลับไปเจอเขาอีกอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามีหลายทริปที่เขาที่สัญญากันไว้ว่าจะไปแต่ก็ยังไม่ได้ไปสักทีใช่ค่ะ
แต่ต้องเรียนภาษาจีนเพิ่ม
เรียกว่าเริ่มเรียนเลยดีกว่า <laughs> อยากให้ได้ไปด้วยกันนะคะคือไปแล้วก็คือมันเป็นเป็นโอกาสที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ไปเปิด Teddy House ที่นู่นด้วยก็ไปช่วยกันค่ะไปช่วยอะไรยังไงบ้าง
แล้วแฟนคลับแบบกรี๊ดพี่หมียังไงบ้างไหมคะ
เขาก็ขอถ่ายรูปนะ <laughs> เราก็เขาก็น่ารักคือเขาก็แบบให้เกียรติกันมากอะไรเงี้ยค่ะ
คือเขาก็รู้ใช่ไหมคะว่าแบบเราเป็น
ทราบ ค่ะเขาก็ทราบค่ะ ก็มีการถ่ายรูปกันแล้วก็แบบมีแท็กมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ที่จริงไม่ไม่มีนะครับเพราะว่าผมทำงานกับใครเราเราก็ทำงานกับทุกๆคนได้คือทุกคนที่เราทำงานด้วยคือมีทุกเพศหมดซึ่งเราก็ดีใจที่เราได้ทำงานกับทุกคนเพราะทุกๆคนมีส่วนที่เกี่ยวจะทำให้งานของเราออกมาดีเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ
จริงๆเรามีแบบยี้ยี้สาวประเภทสอง
ไม่มีแล้วครับผมไม่มีครับเพราะว่าเราเราไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องไปทำอย่างนั้นกับเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็คือคนธรรมคนเหมือนกันเป็นเพื่อนมนุษย์เช่นกันเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องทำอย่างนั้นครับ
ในงานมีเหวี่ยงมีไม่อารมณ์ไม่ไม่
ผมไม่ใช่คนเหวี่ยงอยู่แล้วครับผม ไม่มีไม่มีครับ
แบบไปเล่นๆกับเขาแล้วเขาแบบเข้าใจผิด
ไม่มีครับผมไม่มีที่จริงก็ไม่น้อยครับแต่คือมีถ้าเกิดมีอะไรที่ผมทำไปที่อาจจะทำให้ใครไม่ชอบหรือว่าเอ่อไม่พอใจผมก็ต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่าผมเองไม่เคยมีเจตนาจะทำให้ใครไม่พอใจหรือว่าทำให้ใครรู้สึกเสียใจครับผม
ในบรรดาห้าคนจุฑาเทพเนี่ยเราแบบกระแสตกที่สุดเลย
ไม่น้อยใจครับเพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันนี้ผมก็มีงานทำใช่ไหมครับมีโอกาสได้ทำงานที่ดีๆหลายๆงานแล้วก็เล่นละครที่ดีมากเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้สึกน้อยใจครับผม
คือตอนแรกก็รู้ว่าไปทานข้าวกับที่บ้านนะคะ แล้วก็ไปทานบ้านพี่สาวเขา แล้วก็มีญาติญาติมีแบบคุณลุงคุณป้าเขาด้วยค่ะ แล้วก็น้องๆหลานๆเงี้ย ก่อนหน้านั้นสองวันหลินไปทานกับคุณแม่ค่ะ ก็เลยชวนโทนี่ไปด้วย จะได้แบบ อย่างที่บอกว่าหลินก็ไม่ค่อยว่างโทนี่ไม่ค่อยว่างแม่เราก็ไม่ว่างอย่างเงี้ยค่ะไฟเขียวไหมก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็คือคุณแม่ก็เข้าใจค่ะว่านะเราโตแล้วเราก็ ถือว่าเป็นการเปิดเผยแบบ ให้คุณแม่รับรู้เขาก็สบายใจอย่างเงี้ยค่ะไม่เกรงนะคะ เพราะคุณแม่น่ารักมาก คุณแม่แบบ nice มากค่ะ คือเรารู้อยู่นานแล้วค่ะว่าชื่อกับนามสกุลเราอย่างเงี้ยมันบวกกันแล้วแบบมันไม่โอเค ก็ถือว่าเป็นความสุขเหมือนกับความความเชื่อทางใจอย่างนี้ดีกว่าว่าเออเราคิดว่าเราอยากเปลี่ยนตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอะค่ะพอได้เปลี่ยนก็ถือว่าสบายใจโหรของที่บ้านโทนี่อะค่ะ คือเราก็ก็รบกวนลองถามเขาดูอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้รู้จักหมอดูที่ไหนเป็นการส่วนตัวอย่างเงี้ย
เท่าที่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นไหมคะ
ดีไหมอย่างน้อยเราก็ happy นะว่าเราได้เปลี่ยนแล้วเพราะเราอยากเปลี่ยนตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
Happy Birthday ไปแล้วค่ะ
ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย
คือเราไปสเปนแล้วก็ก็ผู้ชายเนาะก็คงจะชอบฟุตบอลเราก็ไม่รู้เหมือนกันคิดเอง <laughs> คิดเองก็เลยเอ่อซื้อเป็นเสื้อบอลนะคะ เอ่อก็ขอบคุณค่ะ ที่จริงเราก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะค่ะ คือไปไหนมาไหนด้วยกันมาตั้งแต่รู้จักกัน แล้วก็คือสนิทกันแบบนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เล่นละครด้วยกันเรื่องแรกแล้วอะค่ะ ก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปไม่ได้มากขึ้นไม่ได้น้อยลงค่ะ คือเราก็เป็นแบบนี้เราก็สบายใจดีค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้พี่บอยมีหมอดูทักว่าจะได้เนื้อคู่เป็นลูกครึ่งเขาก็เลยมาเพ่งเล็งที่เราแล้วเพราะพี่บอยก็เลิกกับ
ลูกครึ่งในช่องตั้งเยอะ
ใกล้สนิทก็เป็นมาร์กี้คนเดียว
โอ๊ย ไม่หรอกค่ะ ก็ ก็อันนี้เรื่องแล้ว เรื่องดวง ดูทุกคนแบบเชียร์มาก เรื่อง เรื่องดวงก็ ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งดีกว่าค่ะ พี่ไอซ์ติดต่อหนุ่ม ๆ ให้ไม่มีเลย พี่ไอซ์มีแต่แบบว่า "เธอน่ะโสดแบบเนี้ยน่ะดีแล้ว เธอจะได้ไปเที่ยวกับฉันบ่อย ๆ" ที่จริงเพื่อน ๆ ทุกคนเขาก็ไม่อยากที่จะแบบหาคนให้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าสมมุติแบบไม่ดีขึ้นมาแล้วจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ เอ่อ แล้ว แล้วด้วยความที่เราก็ เราก็อายุก็ไม่ได้น้อยแล้วอะ ก็สามารถที่จะแบบว่าดูเอง คิดเอง อะไรเองมากกว่า
อืมก็เป็นสักทีสิคู่เนี้ย
ค่ะ อยากให้เป็น
นึกออกมา
หลาย ๆ คนก็เชียร์ว่าเหมาะสมกันมาก ๆเลย
แต่เราว่าถ้าเขาจะมีอะไรกันจริงๆนะมีไปนานละ
หมายถึงว่าเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันเข้าใจใช่ปะ ดาด้าขอบคุณที่เตือนแต่บางทีความคิดเธอก็อาจจะไม่ใช่แบบที่ทุกคนคิดไง
<laughs> หมายถึง เออ เธอใช้คำพูดน่ากลัวมากอะ
อ่ะแต่ก็ยอมรับว่าคำพูดฉันสุ่มเสี่ยงหมายความว่าถ้าเกิดเป็นแฟนกันจริงๆเราว่าเป็นไปนานแล้วและพฤติกรรมที่เล่นกันก็จะไม่เป็นแบบนี้ด้วย
เออ เป็นไปนานแล้ว อ๋อ เพราะอันนี้เขาดูเล่นกันแบบเล่นเล่น
อันนี้ดูเล่นเล่นดูจริงใจไปหมดไงก็เพื่อนกันก็ไม่คิดอะไรไงมันเลยดูน่ารักมันเลยเป็นคู่จิ้นขึ้นมานะค่รับแต่ว่าถ้าเป็นแฟนกันได้จริงๆก็น่ารักเลยนะเชียร์เชียร์คู่เนี้ย
เออ เออ ใช อืม ถูกต้อง
นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวมีข่าวของพิชกาชัยแอบควงเอมมี่มรกตไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแบบสองต่อสอง
เอ
อ่า
ออ่ะจะจริงหรือเปล่านะครับติดตามช่วงหน้า EFM ONTV ครับ
รู้หรือไม่ Did you know นักแสดงสาวนัทมีเลียเป็นลูกครึ่งชาติใด หนึ่ง อิตาลี สอง ฝรั่งเศส
E F M ONTV.